สำหรับคลิปนี้ครับ เบิ่งการทำเสารั้วคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด สามนิ้วครับ โดยช่างหอยคือเก่าหั่นล่ะ
ช่างเดียวเลยนี่
สร้างเดียว <laughs> ตอนนี้ฮอดขั้นตอนการเทคอนกรีตนะครับ นี่เน้นย้ำเลย เทไปจักหน่อยดึงเหล็กขึ้นนำสูตรปูนมาตรฐานอยู่แล้วครับ เช็คสลัมเรียบร้อย สเต็งผ่านเทไปแล้วใส่ไว้จี้นะครับ ออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับ เสารั้วคอสลอคอนกรีตเสริมเหล็ก